วิธีทำกากหมูแบบกรอบๆ สิ่งที่ต้องเตรียม หนึ่ง หนังหมูติดมัน สามร้อย กรัม สอง เกลือป่น ครึ่งช้อนชา สาม ซุปหมูแบบป่น เศษหนึ่งส่วนสามช้อนชา สี่ น้ำมันสำหรับทอดหมู สี่ ช้อนโต๊ะ ขั้นตอนการทำ ขั้นแรก หั่นหมูให้เป็นชิ้นๆ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กตามต้องการ ใส่เกลือ ใส่ซุปหมูแบบป่นตามลงไป หลังจากนั้นใช้มือคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันตามลงไปและรอให้น้ำมันร้อน ให้นำหมูใส่ลงไปทอดโดยใช้ไฟปานกลาง ในขั้นตอนนี้ทอดหมูได้นาน สิบ นาทีแล้ว พอกากหมูเริ่มเหลืองนิดๆ ให้ตักกากหมูใส่จานพักไว้ให้เย็นสนิท ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง หลังจากพักหมูให้เย็นแล้ว ให้ยกกระทะตั้งไฟ โดยที่น้ำมันที่ใช้ทอดหมูยังอยู่ในกระทะอยู่ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้นำหมูใส่ลงไปทอด เมื่อกากหมูฟูและมีสีสวยแล้ว ให้ตักกากหมูใส่ภาชนะ เสิร์ฟได้เลยค่ะ